ถ้ามึงขึ้นมามันจะมีอีกห้องหนึ่งมึงถัดไปจากอีกอีกห้องหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ถัดไปจากอีกห้องที่อยู่บันไดมันอยู่ในห้องนั้นเลย
ห้องสอง โอ๊ยเหี้ยเหี้ย โอเคโอเคเหี้ยข้างล่างก็มีไม่ใช่หรอกไม่ไม่ยัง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 
ไปอ่ะ
ข้างล่างมันเข้ามา
เฮ้ยมันมีมาเพิ่ม
มีมีมาเพิ่มข้างล่างที่กูบอกบ้านแดงไง บอยบอยระวังตรงบันไดกูหน่อย
ผ่านรูนี่ไปเจอ
ระวังตรงบันไดทางขึ้นให้กูหน่อย
นั่นน่ะมันอยู่รูนั้น
มันก็เจ็บเหมือนกัน
เยอะ
เรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย <laughs>
หยุดหยุด ไอ้เสียลากล้อหลังไม่ทันเลย
ตายตายเลย
ไอ้เหี้ย มึงทำอะไรของมึงกับบอยระวังซ้ายมือไม่ใช่ตรงนั้นบอยซ้ายไอ้เหี้ย
ไอ้วะ
ไอ้ลงน่ะก็ลงนาข้างหน้ามึงเนี่ยควายเราอยู่ตรงนี้จะหันหน้าเพื่อทำเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อโอเคงั้นไปอยู่คนอื่นดีกว่า
มันอยู่
ไอ้เหี้ยเจ็บตัวหนึ่ง อุ๊ยเหี้ยแม่เย็ดกูสองเข้าหัวกูไอ้ซ่า
อืม ไอ้โอ้ยเข้าหัว
ตายเลยเหรอ
วิ่งชาร์จยัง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 
ยังยัง
ไอ้ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยมามานี่หน่อยมาโคบไอ้ไนท์ก่อนไอ้ไนท์โดนยิงหมวกแตก
ชาติเราอะ
มึงเล็งทางไหนของมึงอะบอย
หาไม่เจอหาไม่เจอสักตัวเลย
ซ้ายซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าโรงงานเนี่ยเออตรงนั้นแหละตรงรถนั่นน่ะมี ระวังนะ เออมึงจะวิ่งตรงนี้ดิไอ้เหี้ยมันอยู่ในโรงงาน ไอ้เหี้ยบอย
ดีไม่โยนระเบิดลูกเกี้ยงมาโยนระเบิดลูกเกี้ยงกูตายเนี่ย
เออ
ไม่ตายมึงอยู่ข้างล่างเออมึงอยู่ข้างบน
อยู่ข้างหน้าไหน
ดูรู้
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเห็นไหมเห็นมึงเห็นกระสุนไหมบอยเออ
หน้ากูด้วยเนี่ย
ได้แล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันออกมานอกตรงหน้ากู
เออน่ะเอาดิเอาดิบอยเอาดิเอออีกตัวนึงอีกนั่นนึง มันเป็นตรงประตูใหญ่มันตรงประตูใหญ่แล้ว
เออ
เรื่องใครวิ่งวะ
เสียงไอ้จ๋าวิ่ง
ใจเย็นดีผู้ชมไม่ได้ดีเฮ้ย
ปืนกูนึกคู่ใจจริงเลยปืนสวะปืนไปสวะที่พากูรอดได้ตลอดเลยสัส
ไอ้ลูกของ
ไอ้เหี้ยกูหมั่นไส้ไอ้เหี้ยบอยว่ะไอ้สัตว์แม่งกูบอกว่าอยู่หน้าโรงงานแม่งก็ไปเล็งอยู่ตรงหลุมศพไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เพื่อนเพื่อนโดนยิงจะตายแล้วไอ้ควยเอ้ย
ลงมา
โอ้ย
เหย
บอทบอทบอท โอเค
อ๋อไอ้เหี้ยเห็นหายไปชื่อหนึ่งกูดูว่าตายไอ้สัสแม่งมานอนเอ้งแม่งอยู่ตรงนี้
<laughs> ไอ้เหี้ย Desert แม่งดังจริงว่ะไอ้สัตว์ ใครเหยียบเด็กเอ้ยเอ้ยประตูประตูเปิดประตูเปิด เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งจะเอามีดมาเหลากูไอ้สัตว์
ตายปะ
ไอ้คางแตกไอ้คนคางแตกไอ้สัตว์
อะไร
โอ้ยแล้ว quest อยู่ตรงนี้เลยไอ้ quest อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
กูว่าละ
ยาสีแค่ว
อืม
โอ้ยเหี้ย นี่อยู่ตรงโต๊ะไอ้เหี้ย อืมข้างหลังตัวนี้ขวาขวาไม่ไม่ใช่หลังมึงหลังมึงหลังมึงหลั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 ง อุ้ยอุ้ยเช็ดแม่ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ตายยังตายยัง
โอ้ชุบชุบใครก็ได้ชุบมันทีไอ้เหี้ยกูกูเจ็บไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งติดไฟไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวตูนหันไปทางนู้นก็หันตามไปก่อนเลยไอ้เหี้ย
กูเช็คขวาไงกูได้เช็คซ้ายก่อนอ๋อ โอ้ยโอ้ยดำดำห้าจุดโอ้โห โอ้ยพอไหมเนี่ยกู
ไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปรู้ศพมันให้เผื่อมันมียา
ไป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 โอ้โห กูสาดเช็คนี้ไม่คิดว่าจะมีคนตรงนู้นไอ้สัตว์
แม็กเฮ้ยปืนดีถ้ามึงโดนมันฆ่าเนี่ยมึงโชคดีเลยนะเนี่ย
ดีก็เหี้ย
ก็แม็กเทนเลยนะโว้ย
ร้องเป็นหมาเลยเหี้ย
มี
โอเค
เฮ้ย
กระสุนลูกซองไหมวะ
ครับ
หมาเขาไม่ร้องหมาเขาร้องเงี้ย เดี๋ยวยาอยู่แล้วโอ้ยน้ำส้มแม่มึงเนี่ย
กระเพาะกูรั่วเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยกระสุนปืน
กูลวก
อ้าว
ไอ้จ่าไอ้จ่าโดนยิงไอ้จ่าโดนยิงหน้าประตูช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยไอ้บอยขึ้นมาหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยระวังหน้าประตูนะหน้าประตูกระสุนระวัง
ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนลูกซอง
ระวังระวังระวัง ข้างล่างอ๋อไอ้
หน้าประตูไหนวะ
ไอ้ไม่ไอ้
อ๋ออยู่ไหน
ระเบิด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 
ไอ้จ่า เฮ้ย อ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนกูได้ไงวะกูอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
ไอ้ตัว เลยเหี้ย
กูก็อยู่ของกูดีๆอ่ะไอ้บอยมาอยู่กับกูแล้วกูก็
บอดข้างบนนี่แหละ
ยิงมึงอยู่ตรงนั้นข้างบนยิงมึงได้ไงวะ สุดจัดเลยว่ะจ่า
เออของอะไรหกช่องวะ
เฮ้ย
ก็เสื้อเกาะไอ้สัตว์
ได้เงิน
ฮันนี่ ไอ้เหี้ยฮันนี่น้ำผึ้ง
เฮ้ยมันเปิดไว้มันเปิดไม่บอกไม่กล่าวเลยไอ้เหี้ยนี่
นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบอกก็อดดิวะ
เฮ้ยของมู่มานี่เลย
เฮ้ยไม่ทัน
เรียบร้อยไอ้สัตว์กูรู้ไม่ทันแล้ว
กูได้แต่ของขาวไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้จ่าได้ของม่วงขี้โกง
เออ ไว้ใจไม่ได้
ไอ้การ์ตูนเนี่ยมึงเนี่ยมันเหี้ยจริงๆ
เหี้ยรู้งี้น่าจะปิดประตูนะไอ้เหี้ยแย่จัง
เฮ้ย
เหี้ยเปิดไม่บอกแล้วไม่จะปิดประตูอีกโอ้โหสุดยอดจริง
เออใครก็ต้องการเงินเปล่าวะ
เดินข้ามทุกสรรพสิ่งมาเลยวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์
โอเค
เอ้ยควยเกือบเย็ดแม่บอท เฮ้ยวิ่งไว้พอแม่งบังทางด้วย
เอา
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ ยังถามอยู่เวลาตรงกันไหมที่เดินมาเนี่ย
เอ้
ที่มันเปิดก่อนอย่างแรกเลย
ย เฮ้ยกุญแจทองโอ้ยของทอง
โอ้
เฮ้
ยไอ้ชี่เอาไปแกเอาของฉันไป
ย
เรียบร้อย
Loading area key มันอยู่ข้างล่างตรงกระเป๋าอันนั้นนะโอ้ยทางออกอยู่ไหนได้เวลาวิ่งแล้วกู
เอ้ย
จี คิว กับระเบิดเอาไว้ขายโอ้ยเชี่ยเย็ดแม่ยิงกัน
ยิงบอลยิงบอล
ไอ้เหี้ยกูเดินมาเมออยู่
เยี่ยวแท็บเล็ต
<laughs> มีกระเป๋าเปล่าบอท
มีกระเป๋าเปล่า
เชื่อเราวิ่งโคตรไกลอะไรเงี้ยเอาไป
เราวิ่งวน
นั่นนะสิ
สามคูณสามเดี๋ยว
เฮ้ย
เอาไปดูดิ
กระเป๋านี่ใช่กี่ช่องวะ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเค
เอาเนี่ยกระเป๋า
ไอ้เชี่ยเอ้ยศพบอทตัวนี้แม่งของมันดีจัดอ่ะมันมีไอ้นั่นอาจจะไม้เท้าอ่ะสีทอง
เนี่ยแหละ
ไอ้นี่มันก็จะเอาของทองทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ศพบอทที่ไอ้เฮียบอยยิงไม่ยอมรู้เลยกูได้มาแล้
จบแล้ว
โอ
ว
ไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
้
กูใส่ค่าโชคมาเยอะ
โคตรเสียดาย
เหี้ยความรู้สึกที่โดนขโมยของมันรู้สึกอย่างนี้สินะเข้าใจละ
ไม่เกี่ยวมึงไม่เก็บไอ้เหี้ย
อันเนี้ย
เสียดายเหลือเกิน
ไม่เป็นไร
อยากออกแล้วว่าจะพาบอกวิธีผมไม่มีที่
เฮ้ย
โอ้โห
เก็บ
เราไปมาแล้ว
อืมกูจำได้ข้างหน้ามีกระเป๋าอีกอันหนึ่งอยู่ที่ว่ากูจะได้รูทไหม
ได้ไม่มีใครปาระเบิดโมโลทอฟใส่หรอกใช่ไหมตูน
<laughs> ทำทำสติอะไรๆสัตว์เฮ้ยย่ากระสุนบอท <laughs> กระสุนจากบอทเฉียดหัวไปนิดนึงเฮ้ยย่าเลย
โอ้ย น่ากลัวจังเลย
อ่ามีมีบอร์ดอยู่บนหลังคา
หลังคาอืมจัดการดิ
เออไม่มึงกูไม่ได้เอาโมซินมา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูกำลังดมยาไอ้บอทไอ้บอทเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้มันยิงปืนเฮียมันลั่นอย่างไวสัตว์
บอทบอทไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยบอยนั่งอยู่ข้างๆไม่ยิงให้กูเลยนะไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันรอบมันไอ้เหี้ยนี่มัน
หายหมดตูน หายหมดเลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่บอกกูดิ
ไอ้เหี้ย คนกำลังดมยาไอ้เหี้ย
กูจะปาไฟซ้ำเลยแหละ
ไอ้สัตว์นี่แม่งไว้ใจไม่ได้กระจอกชิบหาย
ใช่มีน้ำส้มโอเคกิน
มีน้ำแดงกินน้ำส้มอุ้ยเงินข้างบนเก็บก่ อน ยังไม่มีใครรู้เอาซะหน่อย
เนี่ยมันเอาทุกอย่างเลย <laughs> มันเอาทุกอย่างเลยตูน
เฮ้ยเรดิโอ กระเป๋าเต็มแย่จัง
โอ้ยของทอง
เฮ้ย ข้างหลังเออ ไม่ได้ด
เฮู้ ยใต้ตีนไม่เอาด้วยวะเลย
เฮ้ย แย่แล้ว
ไปแล้วกูอยู่ด้วยโอ้ย
<laughs>
กูเปิดกูเปิดมาเจอแต่ของแบบของของขาวของปกติไอ้พวกนี้ไม่เจอของทองของม่วงคือเหี้ยอะไร
เออ
โอ้ my god
ไม่เป็นไรจ้ะที่ว่าแบ่งกันใช้
ใครยิงไว้สะ
นั่นเดี๋ยวใครยิงวะไอ้เหี้ย คนเขากำลังมีความสุข
เสียของไปกูจะโดนยิงอีกโอ้ย
เฮ้ย โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรเพื่อน
<laughs> แล้วมันขึ้นไปคนเดียวเออนี่เป็นคนเดียวเลยนะเฮียบอยอ่ะ
หลอนหลอนเลย วิ่งลง
ฮะ
แล้วมันยิงกันฝั่งนู้นอ่ะเราไปฝั่งนู้น